สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอนำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่นะครับของวันที่นะ สักครู่นะครับเอาลงไปหน่อยนึง ของวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับ เลขจากประเทศลาวนะ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกๆวันทุกๆวันนะครับเพราะว่ามันออกทุกวันนะ อืมช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอทุกวันทุกวันเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้านะ เมื่อวานนี้ก็เข้านะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่ง มั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเฮงเฮงเฮงนะ วันนี้มีอะไรมาฝากแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ วันนี้มีอะไรมาฝากนะครับ จดเอาทุกตัวนะครับหนึ่งตุลาเดือนใหม่แล้วนะ เดือนใหม่ละตุลาพฤศจิกาธันวาโอ้ก็จะสิ้นปีอีกแล้ว โอ้ยไวจังเลย ไวจังเลยแป๊บเดียวก็จะสิ้นปีแล้ว อืมปีหนึ่งมันมีสิบสองเดือน เวลาบนโลกนี่ไวเนาะ เวลาบนโลกไวจริงๆ แต่เวลาที่ ทวีภพอ่ะ จะช้าเนาะ สี่พันห้าพันปียังเข้าเราเนาะประมาณนี้ อืม ไม่รู้ทำเป็นรู้ไปหมด <laughs> จดเอานะครับไม่ต้องมาฟังนะไม่ต้องมาฟังนะจดเอา capture หน้าจอไว้แล้วก็ไปเลย ไปลงไปจัดการเลยนะครับรุ่นรวมเพื่อความบันเทิงก็ว่าไปนะ เด่นสี่ห้าหกนะครับ เน้นที่ ห้ากับหกนะฟันธงที่หกนะ หกหกหกเจ็ดเจ็ดหกหกแปดแปดหกหกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หก ห้าเจ็ดจุดห้าห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้า สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับ อ่าเอาเราก็มาดูกันครับนี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งวินนะครับหลายตัวเกินไปไหมเนี่ย แปดตัวเยอะเกินไปเนาะ ตัดตัดสี่ออกแล้วกันนะครับ ตัดสี่ออกคิดว่าสี่คงไม่มา สี่ ห้าหกเจ็ดแปด มันก็ยังเยอะอยู่ดีแหละเอาก็หาทางตัดออกเอากันแล้วกันนะครับประมาณนี้นะ เราก็มาชม ชมใกล้ๆขึ้นมาหน่อยกันนี้ อืม อืม เอา สักครู่นะครับ มันทำไมไม่ขึ้น เอา อืม ลืมอีก อืม อืม กดตั้งนานไม่ขึ้นมาขึ้นตอน นี้นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับคราวนี้นะ เมื่อวานนี้บอกว่าเด่นไม่เอาเนาะ เด่นไม่เอา เด่นมันไม่มักมักจะไม่มาว่างั้นเถอะเนาะ ก็ลืมมันซะอ่าใครชอบก็เอาไปได้นะครับเด่นนะ ส่วนอาจารย์เขาฟันธงที่ สี่กับห้านะอืม สี่กับห้านี่นะครับอืมสี่กับห้า เด่นก็คงจะมีราวๆนี้แหละอืม ท้ายๆนี่แหละ ห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าสี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนวินก็เหมือนเดิมนะครับ หกนี่ตัดออกก็ได้เนี่ย หรือว่าใครชอบหกก็จัดหกไปนะครับ อืมสี่กับห้าฟันธงที่ห้ากันนะครับประมาณนี้นะ อ่าส่วนหกมาถ้าหกมาตัวเน้นมาก็หกเจ็ดเจ็ดหกหกแปดแปดหกหกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกนะครับประมาณนี้นะ ลาวสตาร์นะครับอืมลาวสตาร์ ตามนี้ส่วนสายรูดนะครับ สายรูดก็รูดที่ห้าเอา รูดเอา อ๋อทำผิด <laughs> รูดที่ห้านะครับลองสี่นะ ส่วนหกเนี่ยใครชอบก็จัดไปนะตัวเน้นส่วนมากมันไม่มาประมาณนี้มันชอบหนีนะครับ เออรูดก็รูดที่ อืมห้าเป็นหลักนะลองสี่นะครับส่วนหกใครชอบก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ อืมฟันธงที่ห้านะอ่าครับ ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับจดไปนะเอาทุกตัวเลยนะครับตามนี้นะครับลาวสตาร์นะครับ อันนี้คือการวิเคราะห์ออกมาแล้วนะชนชอบค่อยว่ากันไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับ ขอขอขอบพระคุณนะครับอืม บ่ายสามโมงสี่สิบห้านะเราพบกันใหม่อีกทีนะมาลุ้นๆกันนะครับว่าอะไรจะมาหรือไม่มานะครับก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ